เราเข้ามาสู่ Market Moment of Truth แล้วนะครับ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้สอนทุกท่านแล้วนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมทางไลน์ด้วยนะ วันนี้โอ้โหดูกันเกือบ 200,000 วิวแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ ว่าวิธีการดูเลือกตั้ง อย่าไปดูว่าแดงมาหรือน้ำเงินมาตั้งแต่6โมงเย็นให้ดูแค่ 7 รัฐ และตัดสินกันเริ่มตอน2ทุ่ม ถ้าไม่งอแงกันนะ5ทุ่มรู้เรื่องแล้วนะครับ ดูแค่ 2 รัฐก็พอคือเพนซิลเวเนียนะครับ แล้วก็อาจจะมิชิแกน มิชิแกนกับวิสคอนซินผมเชื่อว่าออกมาคล้ายๆกันนะครับ นั้นตามแผนการเทรดเลยนะครับ ตลาด all time high ติ๊กถูกนะมาแล้วนะครับ ช่วงเลือกตั้งสหรัฐคือ uncertainty นะ ตลาดค่าตลาดปรับฐานนะครับ จาก uncertainty valuation ที่แพง bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นปัญหาสงคราม รวมถึงความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้นนะหลังปิดหีบ โดยเฉพาะถ้าพี่ทรัมป์เขาไม่มานะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็เปิดสถิติให้ดูแล้วว่า แม้จะผันผวนกัน 1 วัน 1 สัปดาห์หลังเลือกตั้ง แต่ post election rally เนี่ยมันมีอยู่จริงนะ1เดือน 1 ปีเนี่ยเชื่อว่าไม่ว่าใครมาตลาดหุ้นเนี่ยโอเคนะครับเพราะฉะนั้นการปรับฐานครั้งนี้เป็นโอกาสที่เราจะเตรียมตัวเข้าซื้อนะครับอ่ะนี่อันนี้ก็แคปจอไว้ได้เลยว่าเวลาลุ้นเลือกตั้งดูแค่นี้พอ ปีนี้เลือกตั้งลุ้นกันให้สนุกนะครับ เตรียมตัวซื้ออะไร 3 อย่าง NASDAQ เวียดนาม อินเดียนะ NASDAQ เนี่ยจากเดิมเนี่ยบวกราคาในบวก สูงกว่านี้นะ 2 SD ตอนนี้เหลือมา 25 เท่า ยังแพงนิด ๆ แต่ว่าโอ้โหกำไรเติบโตดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็อินเดียนะครับ อินเดียเนี่ยกำลังศึกษาอย่างใกล้ชิดนะทุกคน ถึงแม้มันจะลงมาเส้น 200 วันแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้ทุกคนไปดู Finnomena Live เมื่อวานตอน1ทุ่มนะ มีการวิเคราะห์รายละเอียดทุกตลาดนะ โดยลึกนะ มันเกิดการปรับลดประมาณการเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวบ่ายเนี้ยผมจะกับทีม Investment จะไปทำการบ้านกับคุณหยงต่ออีกนิดนึง แต่ตัวที่ชอบมาก ๆ ตอนนี้คือเวียดนามที่ PE เนี่ยมันลงมาเลยประมาณสัก 8 เท่า ขณะที่กำไรเนี่ยมีแนวโน้มปรับเพิ่มประมาณการนะครับ ถ้าเราดูกันยาวๆนะ 10 ปีที่ผ่านมา ดัชนีที่มีการเติบโตของกำไรสูงสุดเนี่ยก็ยังอยู่ 3 ประเทศนี้คือ NASDAQ นะครับ อินเดียแล้วก็เวียดนามที่กำไรเติบโตดี เพราะฉะนั้นราคาปรับฐานทางนี้เป็นจังหวะในการเข้าลงทุนนะครับ ถ้าเราดูกันนะครับก็จะเห็นว่า earning growth ในปีหน้าของ NASDAQ นะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณ 24 เท่านะครับ ซึ่งจะสูงกว่า Mag 7 แล้วนะ ถ้า earning growth ปีหน้า Mag 7 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17 เท่า ขณะที่ Nifty 50 นะครับถูกลดประมาณการไปเยอะเลย แต่ว่ากำไรปีหน้าก็ยังเติบโตได้ประมาณ 13%เวียดนามอันนี้ดูแข็งแกร่ง PMI กลับมาจากลบมาเป็นบวกแล้วด้วย 50 กว่าๆกำไรเนี่ยโตประมาณ 20% PE 8 เท่า มีแนวโน้มเข้าดัชนี FTSE Emerging Market นั้นเวียดนามตอนนี้ดูสวยเลยนะครับ ก็ เนี่ยตลาดอินเดียที่บอกว่ามันเริ่มมีการปรับลดประมาณการกันเกิดขึ้นตรงนี้เห็นไหม มันก็เลยทำให้ราคาที่แม้จะย่อลงมา 9%ทุกคน แต่ PE ไม่ลงนะเคยเห็นไหมราคาหุ้นลง 10%แต่ PE เท่าเดิม ก็คือกำไรเนี่ยถูกลดประมาณการค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในไลฟ์เมื่อวานนะว่าทั้งเรื่องตัว Loan Growth ที่ได้ออกมาน้อยกว่าที่คาดนะครับ ก็มีหลายปัจจัยนะครับ แต่ว่า อยากจะเข้าไปดูเชิงลึกว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสการลงทุนหรือไม่นะสไตล์ contrarian คือซื้อของดีที่ราคาตกลงมา ตอนนี้ราคาน้องเขาตกลงมาแล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราจะเอาไม่เอาอีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวคิดว่าปลายสัปดาห์นี้หลังเฟดลดดอกเบี้ยสลึงหนึ่งหลังผลการเลือกตั้งเสร็จเนี่ยอาจจะได้มา call กันว่าเอายังไงนะครับแน่คิดว่าศุกร์นี้มีโอกาสสูงนะที่จะมี call เกิดขึ้น ตอนนี้ขอให้ความผันผวนมันเกิดขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ fund flow อินเดียมีการไหลออกเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้แต่จีนนะจีนเริ่มดูดีในช่วงนี้นะครับอินเดีย Nifty 50 นะผมบอกเลยว่าใครบางท่านนะถ้าเกิดอยากจะแบบเอ้ย ลงมาอยากซื้อแล้วจะซื้อสักไม้หนึ่งก็ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยผมไปมองอีกกองหนึ่งคือ Tisco INA A นะสาเหตุที่ชอบก็คือเขาไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน K อินเดียก็ performance strong นะครับดีมากของ Goldman Sachs ที่เคยวิเคราะห์เชิงลึกไปให้ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินดอลลาร์บาท เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเหลือความเสี่ยงค่าเงินระหว่างดอลลาร์กับรูปีด้วยนะครับ แต่ก็ ตัวกองทุนแม่เนี่ยก็ถือว่าแจ่มมากๆ ถ้าเป็น Tisco INA A เนี่ยเขาลง 3 กองแม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีกอง Goldman Sachs ที่เราชอบอยู่ด้วยนะครับ ไปต่อกันนะครับก็คือ เกาหลีนะเกาหลีก็ยังมีความพยายามในการทำเรื่อง corporate value up นะครับแล้วก็ ราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาค่อนข้างลึกแล้วนะครับ PE -2 standard deviation นะครับเพราะฉะนั้นเกาหลีเนี่ยก็ยังแนะนำให้สู้ต่อนะครับสำหรับดัชนีหุ้นเกาหลีซัมซุงอะไรเงี้ยเขาคาดว่า DRAM นะที่จะขายให้ NVIDIA ในไตรมาส 4 ก็คิดว่าน่าจะได้ขายแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกัน Q4 อีกทีหนึ่งเพราะว่าดัชนีหลักๆเนี่ยซัมซุงก็ อยู่ในดัชนีเกาหลีเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้น คอสปีนะก็เป็น pattern ของชายธงนะครับถ้าทุกคนเห็นเป็น flag pattern เนี่ยมีการ rebound ขึ้นมา 1.5% เมื่อวานนี้ก็คิดว่ายังสู้ต่อนะครับสำหรับตัวกองทุนหุ้นเกาหลีนะครับเวียดนามนะครับก็ปีหน้ามีโอกาสเข้าตลาดเกิดใหม่ emerging market แนวโน้มกำไรเนี่ยเริ่มกลับมามีการปรับเพิ่มประมาณการกำไร ขณะที่ PE อยู่ในโซนที่ถูกนะ 8.7 เท่าก็คิดว่าเวียดนามน่าสนใจนะครับ ก็ราคาน้ำมันเริ่มฟื้นตัวนะทุกคนนะครับหลัง การเลือกตั้งเนี่ยถ้าจบที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย sector ที่เป็น sector แบบ value นะพวก sector อย่างการเงิน sector พลังงานนะครับ sector อุตสาหกรรมพวกนี้จะมานะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาเน้นไปทางภาคเศรษฐกิจแบบที่เป็นเศรษฐกิจดั้งเดิมนะครับแล้วก็bond yield สหรัฐเนี่ยผมคิดว่ามันเกินไปแล้วนะ 4.3 นะเมื่อคืนลงมา 0.1% คิดว่าทรัมป์มาหรือแฮร์ริสมานะก็bond yield ควรจะปรับตัวลดลงตามทิศทางดอกเบี้ยของเฟดที่กำลังจะ cut ดอกเบี้ยกันในคืนวันพุธนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมนะก็ FundTalk Contrarian View นะครับก็ทำตามแผนทุกอย่างนะตอนนี้เรา เงินสดในพอร์ตใน 55% เงินสดกับบอนด์นะแล้วก็เตรียมตัวซื้ออะไรเตรียมตัวซื้อหุ้นเทคโนโลยีเวียดนามอินเดียเทคโนโลยีเนี่ยตัวแรกคือ B Innotech แน่นอน NASDAQ เนี่ยกำลังเล็งๆอยู่ว่าอยากจะเน้นหุ้นที่แบบเน้น blue chip แต่ว่าไม่ใช่ Mag 7 อย่างเดียวนะครับจริงๆมันจะมีกองนึงที่คุณแบงค์ชอบเนี่ยก็ผมก็กำลังดูอยู่ก็คือ ESUS Blue Chip นะครับของ Eastspring นะกองนั้นเนี่ยก็เข้าเกณฑ์นะเพราะว่าหลังจากนี้ผมคิดว่า Magnificent 7 อาจจะไม่ได้ perform ดีเท่ากับNASDAQ 100 โดยรวมนะครับขณะที่อินเดียนะครับก็เป็น Tisco INA A แล้วก็ B Parata เวียดนามเนี่ยเป็น K เวียดนามกับ Principal VNEQ นะครับอันเนี้ยเป็นยังไม่ได้เป็นการ call ในวันนี้แต่ว่าเป็นการเล็งที่เตรียมตัวใกล้เข้าไปทุกทีนะครับเวลาที่กำลังจะ call นะครับสำหรับการทำ Contrarian Call นะครับ Top Pick ก็ยังเป็นตราสารหนี้เอกชนนะครับภูมิภาคเอเชียยิวประมาณ 8% นะครับก่อน hedge ค่าเงินก็เหลือสัก 5% นะครับหุ้นเกาหลีแล้วก็หุ้น Energy นะครับเป็น Top Pick ขณะที่พวกสไตล์ Growth เนี่ยไม่เหลืออยู่ในการ call ของ Contrarian Call ในเวลานี้นะครับก็ Contrarian Call ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวฟื้นขึ้นมานะครับตัวที่เป็นดอลลาร์บาทเนี่ย ABG Fix ก็บวกขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมารอกันต่อหลังการเลือกตั้งขณะที่พอร์ต Contrarian Portfolio ตอนนี้นะครับก็มีตราสารหนี้และเงินสดเนี่ยประมาณ 55% นะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานเน็ตค่าฟรีทุกอย่างแล้วตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเหลือประมาณ 6.4% ก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเงินสดเยอะนะแต่ก็ยังได้รับผลกระทบจากตลาดผันผวนในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาบ้างเล็กน้อยนะครับนี่ก็เป็นช่วง มองขาดทุกโอกาสการลงทุนที่นำมาฝากกันในวันนี้แล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับหลังเลือกตั้งหลังเฟดเนี่ยน่าจะได้มีการมาวิเคราะห์และปรับกลยุทธ์กันอย่างจริงจังครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน